ก็แอดมินทานะครับผมกับหุ้นนิเคอิเช้าวันที่เก้าสิงหาคมแต้มนะครับสองสี่ เปิดหกแปดสี่สี่ศูนย์นิเคอิเช้านี้เด่นนะครับ เจ็ดครับแอดขอดึงเจ็ดนะครับ เจ็ดมานะครับหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด สองเจ็ดนะ จับคู่นะครับหุ้นลบครับหนึ่งเจ็ดมากับสามเจ็ด นะครับแต้ม แต้มสองสี่ อ่าหนึ่งเจ็ดมากับศูนย์เจ็ดครับ อ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะ สองเจ็ดเก้าเจ็ดไว้แถวนึง สามเจ็ดมากับแปดเจ็ดนะครับสองเจ็ดมากับเก้าเจ็ด หลักร้อยได้หนึ่งนะครับผมก็ใส่เข้าไป หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเนาะขอเน้นไปที่อ่ะเน้นให้นะครับขอเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสำหรับเช้านี้นะครับ โชคดีครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าวันที่เก้าสิงหาคมครับ